ด้วยสภาพเศรษฐกิจความก้าวหน้าของเทคโนโลยีและพฤติกรรมของนักลงทุนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะทำให้ธุรกิจหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงต้องมีการปรับแผนธุรกิจ นี่เป็นภาพรวมทั้งหมดค่ะ รวมถึงแผนการดำเนินธุรกิจต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราไปติดตามมุมมองจากผู้บริหารบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงกันเลยค่ะ ต้องมี sector อะไรที่เราสามารถ follow ต่อได้จากตั้งแต่ในปี
ครับ
หกสาม
ครับ
ไปต่อเนื่องในปี หกสี่
อืม
มุมมองของบัวหลวงมอง sector ไหนที่มาคะ
คือคือเรายังมองว่าอย่างเรื่องเอ่อ local consumption ยังเป็น sector ที่ยังมาแน่ๆ
อืม
คือเป็นอะไรที่รัฐบาลผลักดันให้มีการกระตุ้นการจับจ่ายนะฮะ เดี๋ยวนี้อะไรไอ้ลดไอ้ครึ่งราคาคนละครึ่งเนี่ย
คนละครึ่ง Shopee คืน
เต็มหมด ซึ่งโอเคอันนั้นบจไม่ได้หรอกเพราะเขาให้เรารายย่อยแต่ต้องบอกว่ามันก็สร้างความรู้สึกที่ดีไง
ค่ะ พฤติกรรม
เออ มันสร้างพฤติกรรมการใช้จ่าย คือคือเขาเขาเชื่อว่าเงินมันจะหมุนไปอีกหลายรอบอะถูกไหมครับ
ค่ะ
แน่นอนบจไม่ได้คนละครึ่งโดยตรง แต่ถามว่าผู้ประกอบการรายย่อยที่เขาได้ผลประโยชน์ตรงนั้น เขาได้ยอดขายดีขึ้น เขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยต่อ
อืม
มันก็หมุนเป็นรอบอยู่ดี นั่นคือจุดประสงค์ที่ที่ที่มันจะได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับ commerce เกี่ยวอะไรกับ consumption อันนี้คือเป็น sector ที่ยังดีต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
ค่ะ part ต่อของโครงการต่างๆของจากการลงทุนภาครัฐการลงทุนภาคเอกชนอันนี้ยังพอที่จะ
อืม ครับ
follow ต่อได้ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่า ไอ้รัฐบาลออกมาล้านล้านเนี่ยฮะ ตอนนี้ใช้ไปสี่แสนเอง
อืม
ยังเหลือตั้งหกแสนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาคงมีออกมาตรการมาอีก
ค่ะ อืม
นะครับ ก็จริงๆ อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าเชียร์รัฐบาลนะ แต่ผมจะบอกผมเป็นคนเห็นใจว่าไอ้วิกฤตโควิดเนี่ย ผมส่วนตัวผมเรียกว่าสงครามโลก
อืม
มันไม่ต่างสงครามโลกสมัยก่อน เพียงแต่ว่ามันไม่มีกระสุนให้เห็น ถูกไหมครับ การเดินทางหายหมดใช่ไหมเหมือนกัน เพียงแต่ไม่มีเลือดกระจายเหมือนในหนังที่เราดูใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นวิกฤตที่ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ทำได้ยาก แต่ถามว่าผมก็เห็นคนโจมตีบอกเดี๋ยวโครงการนั้นออกมาไม่ work โครงการนี้ ผมถามคุณหน่อยใครจะรู้มันจะ work
อืม
เพราะมันไม่มีอะไรการันตีเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่รัฐบาลซึ่งแม้กระทั่งผู้บริหารอย่างเราทำคือคุณก็ต้องออกหลายๆโครงการ
ค่ะ
แล้วคุณก็วิเคราะห์มาก่อนแล้วล่ะ แต่ถามว่าอันไหนมันจะบินอันไหนไม่บินคุณไม่รู้หรอก
อืม
ถูกไหมฝรั่งเรียกอันไหนจะ fly ไงใช่ไหม
ค่ะ
อย่างคนละครึ่งเนี่ยถามว่าวันแรกที่ออก เงี้ยบสนิทเลย เพิ่งจะมีผลเนี่ย คนเริ่มพูดกันเนี่ยผมว่าเดือนเนี้ยตอนที่ออกไปไม่เห็นมีคนพูดเลยเลย
ใช่ตอนนี้เริ่มคึกคัก
เออ
ค่ะ
ผมบอกให้เที่ยวด้วยกันนะ ที่ผ่านมาคนก็พูดว่าไม่ถึงเป้า
อืม
คุณได้ดูเดือนธันวาดิ
โอ้โห
โทษนะผมก็จองไป
แต่ <laughs> ค่ะ
<laughs> ถูกป่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งมันไม่ได้เห็นผลทันทีแล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องออกมาตรการอะไรออกมา
อืมอืม
ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย สิ่งพวกนี้เขาไม่ได้คิดเองนะ เขาก็คิดแล้วก็ดูเปรียบเทียบจากหลายประเทศที่ทำกัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ รัฐบาลเองก็ต้องพยายามที่จะทำโครงการออกมาหลายๆโครงการ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอันไหนมันจะ
work
work ไม่ work แต่เขาก็ต้องหวังว่ามันจะ
อืม
work ก็เหมือนเราทำธุรกิจถูกป่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องพยายามที่สุดที่จะบอกว่าโครงการนี้ออกออกออก เอาว่าสิบโครงการมัน work สักหกถึงเจ็ดคุณก็เก่งแล้ว
อืม
เหมือนเราเล่นหุ้นอะนะ
ค่ะ
คุณแทงไปสิบตัว ถ้าได้สิบตัวอ้าวก็เก่งอะแต่ถามว่าคุณได้หก
ค่ะ
เจ็ดตัวที่มันกำไรก็โอเค
พอใจ อืม
แล้วคุณต้องหัด cut loss บริหารความเสี่ยงก็ว่ากันไป
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยต้องรอดูมาตรการต่อๆไปว่ารัฐบาลจะออกอะไรที่ออกมาทำให้ช่วยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ
อืมค่ะ ในภาพรวมของสถานการณ์ต่างประเทศดีขึ้นนะคะ
ครับ
ทั้งการเมืองเอ่ยทั้งเรื่องของ
ครับ
trade tension จีนสหรัฐก็ดูเหมือนจะไม่ได้
ครับ ครับ
aggressive ถ้าดูเทียบเมื่อช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพวก
ครับ
commodities หรือว่าธีมเกี่ยวกับวัฏจักร
จริงๆก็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 น่าจะดีขึ้นนะฮะเพราะ
ยังพอได้อยู่ไหมคะ อืม
commodity เองเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อก่อนหน้านี้ต้องบอก demand มันหายไปเลย
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
คือคิดง่ายๆคุณห้ามคนออกจากบ้าน น้ำมันหายแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมไม่ต้องมันไม่ต้องเติมดิเพราะคุณไม่ได้ไปไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นพวกที่เป็น commodity เนี่ยการใช้จ่ายพวกเนี้ยมันหายไปเยอะแต่ถ้าเกิดถามว่าปีหน้าเกิดวัคซีนเริ่มออกมาคนใช้งานมากขึ้น พวกนี้จะเริ่มกลับมามันจะเป็น demand ที่ค่อยๆกลับมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าก็เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปดู sector พวกนี้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นเป็นเป็น part ของ sector ที่น่าจะ follow ต่อนะคะ
ครับ
มีคำแนะนำหรือว่าคำเตือนอะไรที่อยากจะให้เลี่ยง
อืม
sector บาง
โอเค
sector ไหมคะ
อย่างพวกเอ่ออย่าง telecom อย่างเงี้ย
อืม
คือเขาเริ่มมองว่า growth มันเริ่มไม่ค่อยมี
อืม
นะเพราะหลายปีที่ผ่านมา telecom มัน growth มาเยอะละ
ค่ะ
ใช่ไหมอาจจะ growth ไม่มีพวกเอ่ออย่างไฟฟ้าเอง อาจจะยังไม่เห็นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะเลี่ยงนิดนิดนึง
อืม อืม
นะดูนิดนึงอย่าบอกเลี่ยงอะไรดูหน่อยละกัน
ค่ะ อา
หรือแม้กระทั่งอย่างอย่างอ่ะไม่มีคนพูดเรื่อง microfinance ซึ่ง ในปีสองปีที่ผ่านมาฟู่ฟ้ามาก
ๆค่ะ
ก็อาจต้องดูเพราะอะไรเพราะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงละ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี้เป็น sector ที่อาจต้องดูนิดนึงครับ
อืมค่ะในแง่ของนักลงทุนที่อยากจะจัด asset allocate ค่ะ
ครับ
อยากจะให้มีหุ้น
อืม
อยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตรวมถึงจะไปบริหารความเสี่ยง
อุ้ย ตรงตรงนี้ผมผมตอบไม่ได้หรอกเพราะแต่ละคนมีกระเป๋าที่ไม่เหมือนกันความเสี่ยงไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้ายุคนี้สมัยนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องดูกระจายหลายๆอย่าง
ค่ะ ต่างกันอืม ค่ะ ค่ะ
นะอย่าไปลงที่เดียวอย่าไปลงหุ้นอย่างเดียว
อืม
หุ้นก็ไปลงเฉพาะหุ้นไทยคุณก็อาจต้องลงหุ้นต่างประเทศต้องบอกในปีนี้เนี่ยผมผมผมเราตื่นเต้นมากที่บัวหลวงเราเนี่ยเรา launch ตัว global investing คือพาลงทุนไปลงต่างประเทศเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ อา
ต้องบอกเราก็ไม่นึกจังหวะตลาดจะมานะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาลงทุนลงทุนต่างประเทศกำไรดีมาก
ค่ะ
นะครับกำไรแบบเพราะหุ้นไทยช่วงนั้นก็ซึมด้วยแหละ
อืมๆๆค่ะ
มันเป็น choice ไงถ้าเกิดคุณอยู่แต่หุ้นไทยคุณทำไงอ่ะคุณทำอะไรไม่ได้แต่คุณลงต่างประเทศเนี่ยคุณมี
อืม
choice ละ แล้วน่าสนใจมากคนไทยเก่งมากนะไปลงหุ้นในอเมริกาลงในฮ่องกงฮ่องกงคุณลงจีนเนี่ย
อืม อาค่ะ
ใช่ไหมครับพวกนี้ได้ดีทีเดียว
อืม
เรียกว่าผมบอกผมบอกเลยว่าหนึ่งทีมเราก็พยายามเลือกหุ้นให้สอนทุนเองก็มีความเข้ารู้ความรู้ความเข้าใจเพราะเดี๋ยวนี้ข่าวมันหาง่าย
ค่ะ
คุณ Google ดูได้เลยใช่ไหม
อืม
คุณเปิด ซี เอ็น บี ซี เปิด Bloomberg ก็ดูได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมเชื่อนักลงทุนมี choice เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกระจายความเสี่ยงออกไปนะคุณจะลงหุ้นในประเทศต่างประเทศลงกองทุนลงตราสารหนี้มันมีตัวเลือกให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นอย่าจมกับหุ้นอย่างเดียว
อืม ภาพของธุรกิจบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเป็นไงบ้างคะในช่วงปี
ครับ
หกสาม แล้วก็ในอนาคตในปีหน้าแพล้นเป็นไงบ้างคะ
โอเคต องบอกว่าเอาผมพูดภาพใหญ่หน่อยละกันนะครับเอ่อเอ่อเอาภาพธุรกิจหลักทรัพย์โดยรวมก่อนแล้วกันต้องบอกปีแล้วก็เหนื่อยนะครับหลักทรัพย์ปีแล้วสี่สิบบริษัทเนี่ยเจ็บไปเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะเอาปีนี้บอกว่าคึกคัก
ค่ะ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตกใจเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าปีโควิดใครจะนึกนะครับกลายว่าพอโควิดมาคนเปิดบัญชีนี่เป็นประวัติการณ์เลยทั้งของเราเองทั้งของทั้งอุตสาหกรรมนะครับคนเทรดกันกระจายเราก็เห็นนะ
ค่ะ
volume เป็นแสนล้านหลายวันปีนี้หลายวัน
ค่ะ
ทั้งช่วงก่อนช่วงช่วงเจ็บช่วงแรก
อาค่ะ
มาช่วงหลังก็มีอีกนะแล้ว
ก็มีอีกค่ะ
volume วันต่อวันตอนนี้ก็สูงมากนะครับบางวันวิ่งกันไปแปด แปด แปดหมื่นเก้าหมื่นใช่ไหมครับก็ค่อนข้างสูงทีเดียวเราคิดว่าเออก็เป็นอะไรที่แบบก็เป็นเห็นแล้วว่าคนเนี่ยต้องการหาที่ลงเงินคือเงินมันมีแต่ไม่รู้จะไปลงที่ไหนก็มาหมุนเวียนกันในตลาดหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าปีนี้เราก็โอเคนะครับเราก็ถือว่าใช้ได้นะครับสืบเนื่องไปถึงหน้าปีหน้าเราก็คิดว่าน่าจะยังยังคง
ค่ะ
วอลลุ่มที่ที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องอาจจะน้อยกว่าปีนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนปีนี้มีวิกฤตที่มันมีการกระชากขึ้นลงพอสมควรแต่น่าจะยังคง
ค่ะ อืม
วอลลุ่มที่ดีอยู่นะครับ
อืมค่ะจำนวนของผู้ที่เปิดบัญชีเพิ่มขึ้นในแต่ละปีถือว่าเฉลี่ยอัตรานี้ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ดีปีนี้สูงกว่าเดิมเยอะครับต้องบอกสูงกว่าเดิมเยอะ
อืม ค่ะ
คือแปลว่ามีนักลงทุนที่อยู่นอกตลาดแล้วจับจังหวะตลาดที่ลงเยอะ
อืม
คือคือผมเชื่อว่ามีคนเยอะมากนะฮะที่คอยดูดัชนีดูอย่างเดียวก็ได้ดูดัชนีก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วอย่าลืมว่าช่วงตอนมีนาคมเนี่ยดัชนีมันตกมาประมาณโอ้โห
ต่ำกว่าหนึ่งพันจุด
เออประมาณที่ว่าต่ำนิดนึง
<laughs> อยู่ในหลักร้อยด้วยค่ะ
แต่พันสี่วิ่งประมาณพันหนึ่งเก้าร้อยกว่าพันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ภายในเวลาแค่สองสามอาทิตย์
อืม
แต่มันเป็นไปได้ไงว่าแล้วสองสามอาทิตย์ก็กลับมาพันสี่
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาตั้งหลายเดือนพันสี่ลงมาพันสองแล้วก็สองสามอาทิตย์กลับมาพันสี่อีกแล้วเออใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าตรงเนี้ยต้องบอกว่านักลงทุนมีนักลงทุนที่อยู่นอกวงที่กลับเข้ามาเยอะมากนะครับ
ก็พันสี่อีกแล้วค่ะ อืม อืมอืมค่ะ
เก่งต้องบอกเก่งทีเดียวจับจังหวะได้ดี
อืม
ครับ
ค่ะด้วยด้วยด้วยทีมงานของทางบัวหลวงเองทั้งทีม
ครับ
research เองก็มีการทำการบ้านเยอะมากขึ้นเขามีเทคนิคยังไงในการที่จะต้องปรับให้เหมาะกับสภาพเศรษฐกิจรวมถึงในแง่ของนักลงทุนที่ก็หาข่าวเองจากทางโซเชียลมีเดียมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมอืมอืม คือผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยเอาเอาเรื่องหลักๆก่อนคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าธีมหรือว่าพฤติกรรมการเทรดในปีนี้ในแต่ละปีเป็นยังไง
อืมอืมอืม
อย่างปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าคงต้องอาศัยเล่นสั้นหน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการหาหรือหาหุ้นให้ลูกค้าเนี่ยคงต้องมองว่าอะไรที่ในช่วงสั้นลูกค้าสามารถจะทำกำไรได้
อืม
ช่วงไหนควรจะแนะนำให้เบาหน่อย
ค่ะ
ช่วงไหนควรจะจัดหนักอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ลูกที่ทีมทีม research เขาต้องไปทำ
ค่ะ
หุ้นแบบไหนหุ้นประเภทไหนอันนั้นเป็นหน้าที่อยู่แล้วนั่นก็ทำปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่างปีนี้ต้องบอกว่าแน่นอนคงเป็นลักษณะของการ
อืม
trading เยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคุณเข้าถูกเข้าผิดจังหวะนี้คุณไปเลยนะใช่ไหมครับปีหน้าเรามองว่าเอ๊ะดูเหมือนความความผันผวนที่เราเรียก
อืม
volatility น่าจะน้อยลงกว่าปีนี้นะฮะแน่นอนอาจจะเป็นลักษณะ buy and hold มากขึ้นแต่ก็ไม่เหมือน
ค่ะ
buy and hold ในอดีตที่แบบซื้อแล้วถือยาวคงไม่ใช่
อืมอืม
เพียงแต่ว่าต้องดูจังหวะเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะน่าจะยาวกว่าปีนี้ครับ
อืมค่ะใน part ของในแง่ธุรกิจโบรกเกอร์นะคะแล้วก็ในมุมของนักลงทุนที่ก็เปลี่ยนไปในแต่ละปีในแง่ของพฤติกรรมแล้วก็ในสภาพของภาพของการลงทุนด้วย
ครับ ครับ อืม
ใน มุมของ global investing ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับภาพของการลงทุนในต่างประเทศ
อืม ดีไงที่ที่
อืมอืม
บอกไปตอนต้นผมว่าดีมากคือนักลงทุนไทยเนี่ยเก่ง
ค่ะ
นะครับและพร้อมที่จะไปลงคือศึกษาหุ้นด้วยนะศึกษาหุ้นเองนะครับเรามีนักลงทุนที่ลงในเทสลา
อืมอืม ค่ะ
ลงใน นีโอได้กำไรกันแบบตกใจอ่ะ
อืม
ตกใจนะครับมีหุ้นที่แบบหวือหวาหน่อยอย่าง Zoom เนี่ยที่เป็นโปรแกรม Zoom ที่เราใช้ออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
online meeting ก็โหวิ่งขึ้นวิ่งลงกันมันมากนะครับคนไปลง
ยิ่งขึ้นอืม
Google Facebook ลงกันแบบอย่างนี้เลย
อืม
นะฮะไปลงในฮ่องกงลงเสี่ยวมี่ลงอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
เห็นว่าพวกนี้เป็นเป็นสิ่งที่นักลงทุนเขาก็ลงในชื่อที่เขาคุ้นเคย
อืม
แต่ไปศึกษามากขึ้น
ค่ะ
เราก็มีตัวที่เราไปไปเติมเพิ่มเติมอีกนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะมีนักลงทุนที่ให้ความสนใจแล้วก็มาเปิดบัญชีของตัว
ใช่ครับ
global investing มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ เยอะขึ้นครับ
ปี หกสี่ คาดว่าจะยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อ
ผมว่ายังเป็นเทรนด์นั้นอยู่เชื่อว่าการกระจายความเสี่ยงตรงนี้ยังมีอยู่แน่นอนนะครับถึงแม้หุ้นไทยอาจจะดูดีขึ้นแต่ผมคิดว่าเขากระจายละ
ค่ะ
เขารู้แล้วว่าตรงไหนจังหวะจังหวะตรงไหนที่เขาจะไปเล่นแล้วได้จังหวะที่ดีนะครับ
และนี่ก็เป็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เพื่อตอบรับกับความต้องการของนักลงทุนให้ได้มากที่สุด ในการเลือกผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางการลงทุนในตลอดทั้งปีเลยค่ะ